พันธุ์เหมยซานนะครับผมพันธุ์ลูกดกนะครับเนาะ จ่ายลูกนะครับแต่ละครั้งนะครับเนาะตั้งแต่สิบตัวถึงยี่สิบตัวขึ้นไปนะครับเนาะ สวัสดีครับเกษตรผสมผสานไร่ดวงดาวนะครับผมยูทูบเจ้าเกษตรเก้าเก้าเก้าครับผมอ่ามื้อนี้นะครับเนาะเฮาได้มาทำการนะครับเลี้ยงหมูป่าครับผม พันธุ์เหมยซานนะครับผมพันธุ์ลูกดกนะครับเนาะ จ่ายลูกนะครับแต่ละครั้งนะครับเนาะตั้งแต่สิบตัวถึงยี่สิบตัวขึ้นไปนะครับเนาะ เป็นหยังเข้าคือเลือกหมูป่าพันธุ์เหมยซานนะครับผมเพราะว่าหมูป่าพันธุ์เหมยซานนะครับผมอ่าไขมันแทรกเนื้อน้อยนะครับเนาะแล้วก็ จ่ายลูกดกนะครับอ่าอยู่ที่สิบถึงยี่สิบตัวนะครับผมเราก็เลยตัดสินใจนะครับเลี้ยงหมูป่าพันธุ์เหมยซานนะครับเนาะ ก็คือนะครับผมอ่าไร่ดวงดาวนี้ก็คือสร้างแหล่งอาหารก่อนนะครับเนาะค่อยเอาหมูมานะครับค่อยเอาหมูมาเลี้ยงนะครับเนาะ มันจะซับกับอ่าบางเจ้านะครับเนาะที่จะเอาแบบว่า เอาหมูมาเลี้ยงก่อนนะครับค่อยสร้างแหล่งอาหารนะครับเนาะถ้าเฮ็ดถ้าเฮาเฮ็ดแบบว่านะครับผมเฮาคิดว่าเฮาจะเลี้ยงหมูแล้วนะครับเนาะเฮาปลูกต้นกล้วยนะครับหรือว่าต้นหญ้านะครับหญ้าหวานอิสราเอลหญ้าเนเปียนะครับผมเฮาปลูกไว้ถ่าได้นะครับเนาะแต่วันนี้เฮาพร้อมแล้วนะครับเฮาก็เอาหมูมาเลี้ยงนะครับเนาะ เพื่อนะครับเฮาจะได้ลดต้นทุนด้านอาหารนะครับเนาะคือเฮาหมุนเวียนอยู่ในสวนนะครับผม อ่า นี่คือข้อดีครับผม เดี๋ยวไปชมวิธีการให้อาหารหมูนะครับผมแบบบ้านๆธรรมชาติของเฮานะครับผมแบบนี้เลยครับผมอ่า คอกหมูป่าของเรานะครับเนาะเป็นคอกง่ายๆนะครับผม ก็เป็นคอกไม้นะครับแล้วก็เป็นคอกดินนะครับผมด้านหลังเขาก็มีกอไผ่นะครับเพื่อบังแสงแดดในเวลาตอนบ่ายนะครับผม อ่า ก็คือหมูของเราจะบ่เครียดนะครับอ่า จะบ่เครียดอารมณ์ดีอากาศเย็นสบายถ่ายเทบ่เหม็นนะครับเนาะ การให้อาหารของเรานะครับผมคือนะครับ เรานะครับหลังจากที่เราตัดต้นกล้วยนะครับหรือว่าตัดเครือกล้วยออกไปแล้วนะครับส่วนที่เหลือของเราก็คือเอามาสับให้หมูน้อยหรือว่างัวสัตว์เลี้ยงของเรานะครับเนาะได้กินนะครับผสมห้ำเล็กน้อยนะครับเนาะ คือเราจะบ่มีถิ่มเลยนะครับผมอันนี้ก็คือเกษตรนะครับแบบผสมผสานนะครับผมไร่ดวงดาวนะครับเนาะเฮ็ดเกษตรแบบง่ายๆนะครับผม ตอนนี้หมูน้อยของเรานะครับผม อายุนะครับอยู่ที่ห้าสิบถึงหกสิบมื้อนะครับผม ถ้าหมูของเราอายุครบแปดเดือนนะครับผมก็ถามก็สามารถผสมพันธุ์ได้แล้วนะครับเนาะ การผสมพันธุ์ของเรานะครับเราก็เลี้ยงหมูป่าดำนะครับอ่าเหมยซานนะครับผม สามตัวเป็นตัวเมียนะครับเนาะ ตัวผู้ของเราจะเป็นหมูป่านะครับผมอ่าให้ผสมพันธุ์กันนะครับผม หมูป่านะครับมาแต่คนละคอกนะครับผมเราจะบ่คอกเดียวกันผสมกันนะครับเนาะบ่พี่น้องผสมกันนะครับเนาะเพื่อร่างกายจะได้แข็งแรงนะครับเนาะ ครบแปดเดือนนะครับผมหมูป่าของเราก็ผสมพันธุ์นะครับตั้งท้องนะครับเนาะ ตั้งท้องแล้วก็อีกสี่เดือนก็จะคลอดนะครับผมอ่าเราก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับผมเป็นกำลังใจให้เกษตรผสมผสานไร่ดวงดาวนะครับผม คอยติดตามนะครับผมรับชมนะครับเราก็จะมาอัปเดตหมูป่าของเราให้ชมเรื่อยๆนะครับผมบ่ว่าจะเป็นด้านอาหารการกินนะครับ ต่อไปเราก็จะล้อมรั้วไฟฟ้านะครับเนาะเพื่อให้หมูออกไปย่างเล่นนะครับอ่าแบบเลี้ยงแบบธรรมชาตินะครับผม นี่นะครับผมเกษตรผสมผสานไร่ดวงดาวเลี้ยงแบบง่ายๆครับผม ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับผมเป็นกำลังใจให้สวนผสมผสานไร่ดวงดาวด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ